วันนี้นะคะทุกคนพวกเราเนี่ยจะมาทำอะไรคะพี่ฟิล์ม
วันนี้เราจะมา mix น้ำกันเย้
วันนี้นะคะพวกเราจะมา mix น้ำตามสีนั่นเองทุกคน
วันนี้ของบีมเป็นสีเหลืองนะครับทุกคน
เนี่ย ใช่ค่ะทุกคนนะว่าเป็นสี
แล้วของกายเป็นสีอะไร
ของโฟกัสเป็นสีชมพูนั่นเองนะทุกคน
และเราจะ mix มันออกมาใครอร่อยสุดชนะไปแล้วก็มันจะมีคะแนนความอร่อยแล้วก็หน้าตา
ใช่ค่ะทุกคน แล้วก็เรื่อง หน้าตากัน
และนี่ให้คุณผู้ชมเป็นคนโหวตนะแล้วก็คะแนนความชอบใครมากกว่าพิมกับโฟกัสแล้วก็โหวตมา
ใช่แล้วค่ะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะทุกคน
ใช่ครับผม เริ่มจากของโฟกัสกันเลยไป
ที่เหมือนกันอย่างแรกจะเป็นไอติมก่อนไอติมของโฟกัสจะเป็นนี่ไอติมสีชมพู
ไอติมของพี่ก็จะเป็นไอติม
สีเหลืองๆมีน้ำผึ้งสีเหลืองอะทุกคนอ๋อแล้วก็มีคนละแก้วนะคะ
หมีน้ำผึ้ง ใช่ น้ำแข็งคนละแก้ว
แล้วโฟกัสเนี่ยจะประดับด้วยนี่เลยเป็นมาการองเลยอย่างแรก
ของพี่ก็จะเป็น
โดนัทไหมเอ้ยโดนัทเนี่ยคุณนะเนี่ย
โดนัทเลมอน Happy Birthday ไง
Happy birthday อ้าว
อันนี้ก็ Happy Birthday ไง
Happy birthday เอาอย่า
พอแล้วพอแล้ว Happy Birthday โฟกัสลองดูได้นะครับคลิปล่าสุดนะครับผม
ใช่ค่ะทุกคนต่อไปโฟกัสนะคะทุกคนจะเป็นน้ำนี่ กลิ่นถังหูลูกสตรอเบอรี่
ของฟิล์มฮะเอ้ยยังแจ๋วอะอันนี้จะน่ารักเลยนะเนี่ย
ดู เฮ้ยใช่ไหมแบบ
ของวีเป็นเก๊กฮวยน้ำผึ้ง
เย็นๆเหมือนกัน โอเคต่อไปนะทุกคนจะเป็นน้ำ mix berry
ของฟิล์มก็จะเป็น
น้ำผึ้งมันน้ำ ผึ้งมะนาว
green tea น้ำผึ้งนั่นแหละประมาณนี้
ต่อไปผมก็จะเป็น กาโตะนะคะรสลิ้นจี่สีชมพู
ของฟิล์ม honey lemon นะทุกคนของฟิล์มสีเหลืองเนี่ยมันก็จะเป็นแบบพวกเลมอนพวกชาพวกอะไรอย่างนี้
โอเค ของโฟกัสจะมีเป็นเป็นป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่และอันนี้จะเป็นเฮ้ยอันนี้ชอบกินมากทุกคนเป็นเจลลี่นะอันนี้อร่อยมากเพื่อนๆคนไหนชอบกินนะคะ
ของกายเป็นเจลลี่
เนี่ยต้องลอง
ของฟิล์มเป็น
ต้องเคยกิน
อันนี้ส้มนะทุกคน แล้วก็เป็น
เยลลี่มะม่วง
เยลลี่มะม่วงนะครับทุกคน
และอย่างสุดท้ายนะคะทุกคนจะเป็นเยลลี่หมูเด้งนะคะทุกคนซึ่งอันนี้มี2สีจะเป็นสีชมพูกับสีเหลืองพอดี
อันนี้แบ่งกัน
โอเคมาทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่ม mix กันเลยดีกว่าเฮ้ยคือแบบเราจะแบบ
ไปเริ่มเลย
ใส่ยังไงก็ได้ใช่ไหม มาทุกคนอย่างแรกเลยนะคะเราจะใส่เป็นน้ำอันนี้ไปก่อนแล้วกันเอ้ยน้ำอันนี้ก่อนแล้วกัน mix berry
ฟิล์มจะ
เอาสีโฟกัสจะไล่จากเฉดสีอะสีเข้มแล้วค่อยไปสีอ่อน
โอเค
<laughs> ทุกคนจะแคปหน้าตอนที่โฟกัสเปิดปะ
ทำไม
กินหน้าแบบ
น่าเกรงไง
อุ้ย เหมือนกลิ่น mix berry เลย
เคยกินอยู่กินตั้งแต่เด็ก
มาทุกคนเทลงไปเล
ฟิล์มจะชิมก่อน
ย แต่เราจะเทไม่หมดนะทุกคนเราจะเอาที่แบบอุ้ย
ฟิล์มจะชิมก่อนนะครับทุกคนแล้วก็คิดว่าอันไหนควรใส่ยังไง
ใช่อะ
อุ้ย
อร่อยไหม
อันนี้ซ่าเลมอนกลิ่นน้ำผึ้งดี
เฮ้ยอันไหนสุดอันไหนมันเข้มกว่ากันเนี่ย <laughs> สีเท่ากันนะต่อไปทุกคนโฟกัสจะใส่เป็น
อันนี้ก็อร่อย
กลิ่นทางหูรูอุ้ยจะเป็นยังไงนี่ อันนี้คือกินก่อน
อันนี้ก็ดี
นี่ เฮ้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
โอเค ผมว่าผมจะใส่นี้ให้หมดเลยนะครับทุกคน ไปเลย ไปครับ
เฮ้ย
โอ้ อันนี้มันมีความแบบซ่าๆนะทุกคน มีความแบบเลมอนซ่า
โอ้ย คือต้องกินคนเดียวแล้วนะ
ๆชิมไง
ต่อไปก็จะใส่นี้ลงไปแล้วทุกคนอันนี้คือกลิ่นออกหวานๆเอ้ยแต่กลิ่นเหมือนองุ่นนะน้ำตาลแบบผสมสตรอเบอรี่อย่างงี้ทุกคนนะใส่ลงไปเลยสีต่างกันไหม เอ๊ะ
ช่วยไหม
ไม่เอาสีก็จะ เสิร์ฟสีก็คล้ายคลึงกันนะคะโอเค
รู้สึกใส่อันล่างเยอะไปหน่อย
สีต่างกันหน่อยเนาะ
ต่างไหมทุกคน
ต่อไปเราจะใส่เป็นนี่นะคะนี่เป็นสีอ่อนนะคะทุกคน
แล้วผมไม่มีเห็นมีวุ้นเลย ผมก็ใส่ไปเหมือนกัน นี่
เฮ้ย
น้ำค่อนข้างออกไปในโทนเดียวกัน
ไล่เฉดสีเนี่ย
เฮ้ยของกัสสวยเนี่ย
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเค ฟิล์มว่านะฟิล์มจะใส่นี้เลยดีกว่า
อันนี้คือไม่คิดไม่ออกนะเขาจะใส่อะไรต่อดี
ฟิล์มใส่เลย
นี่แล้วกัน เจลลี่
ฟิล์มใส่เป็นอันนี้ส้มนะครับทุกคน ใส่บีบลงมาเลย โอเคมาแล้ว อุ้ย
ต่อไปจะเป็นเยลลี่อันนี้นะคะ อันนี้ก็สีใสนะคะเฮ้ยเดี๋ยว ต่อไปเราจะใส่เป็นไอติมดีกว่า
กินเพิ่มไหม
วะ
มันจะใส่
อันนี้เหมือนจะเป็นไอติมรสใหม่นะก็เคยกินอยู่
เออ
ทับทิมกรอบ
จริงเหรอ ไม่เอากินเนาะ
แต่น่าจะคล้ายๆทับทิมกรอบไปทุกคน โอเคแล้วก็ใส่ลงไปประดับไปตรงนี้ดีไหม นี่ เอ๊ะเวลาแบบเขา ใส่อุ้ย คุณ
อุ้ย
เฮ้ยเวลาเขาแบบ กินมีน้ำกินน้ำแล้วมีไอติมเวลาเขาจะประดับเขาประดับกันยังไง อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม
แต่
ตั้งอย่างนี้ได้ไหมตั้งลองดู
มีการมีนี่หมูเด้งด้วยนะแบ่งกันคนละสี
ก็ต้องดูก่อนนะคะ
อยากลองชิมกัน
เฮ้ย อร่อยมาก
ไม่จริง ของพี่มันจะมีความซ่าอยู่ข้างล่าง
รสชาติอร่อยอยู่
เหรอ
อุ้ยโอ้นี่คือเกราะตัวต่อไปเลยนะคะอันนี้เราจะอยู่กับไอติมนานเกินไปต่อไปจะเป็นป๊อกกี้
นี่ผมกำลังใส่เยลลี่หมูเด้ง
อันนี้เมนูต้อนรับหน้าร้อน
ใช่แล้ว
แต่นี้หน้าฝนแล้วป่ะ
หน้าฝนอยู่วะนี่ไงหมูเด้งของเราทุกคน น่ารักไหม
นี่ป๊อกกี้เราจะประดับกับไอตรงไอติมนี้ไว้นะทุกคน แบบสัก4 อันนะคะอุ้ยนี่แต่อันนี้เนาะอุ้ย
มา
ให้เห็นการเยลลี่เลย
นี่ อันนี้ไอติมนะทุกคนไอติมน้ำผึ้ง มีกระถามใช่ไหมว่าเวลาเขาตกแต่งกันนะเขาตกแต่งกันยังไงใช่ไหม
ใช่
เวลาเขาตกแต่งอ่ะเขาก็จะ
เออเนาะทำไมเราคิดไม่ได้เลย
ต้องกัดก่อนต้องกัดก่อน ต้องกัดก่อน
เออเนาะ ขอก๊อปได้ไหม
นี่
ขอก๊อปได้ไหม
เห็นปะ
ขอก๊อปได้ไหม
แล้วแต่
ขอมากระลองแล้วกัน
เห็นไหมแล้วก็โอ๊ยลืมเลยเค้ก ใส่ไงเนี่ยอันเนี้ย
มากระลองทุกคน เออถ้าละเอออย่างนี้ได้ไหมสวยไหมนี่มัน
สวยนะไม่ว่าสวย
เออเนาะลองอะค่ะ
ลอง
เดี๋ยวเจาะไว้ข้าง อย่างนี้ได้ไหม
มันมีโดนัทมะม่วงนะ
อุ้ยคิดออกแล้ว เฮ้ยน่ารักเด้อ ตอนนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ตั้งชื่อเมนูด้วย ตั้งชื่อเมนู
น้ำสีชมพู เย่
ของฟิล์มน้ำสีเหลืองเลมอนมะนาวมีความเปรี้ยวซ่าและหวานฉ่ำ
เฮ้ยขอดูหน่อย เออ มีความเปรี้ยวซ่า
ในช่วงฤดูหน้าฝนมันช่างเหมาะกับการกินแบบนี้ซะจริงๆ
ความเปรี้ยวซ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เพราะฉะนั้นทุกคนควรจะโหวตให้กับนี้ด้วยนี่คือชื่อเมนูครับ
นี่ไง พูดอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมเลยดีกว่านะครับทุกคนครับผม
นี่ไงน้ำเปรี้ยวซ่าฮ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 ่า
ไปตั้งของตัวเองไปตั้งของตัวเอง
โอเค
เอายังเราจะรีวิวเลยไหม เริ่มจากใครก่อน
เฮ้ยอร่อย
เริ่มจากใครก่อนไม่ได้ถามว่าอร่อยไหม
โอ้ยโฟกัสก่อนก็ได้
โอเค
ดีด
ฮะ
ของโฟกัสนะทุกคนรสชาติน้ำอ่ะจะมีความผลไม้เพราะมีสตรอเบอรี่
อืม อืม
แล้วก็มีแบบ mix berry ต่างๆแล้วก็ลิ้นจี่
อืม ลิ้นจี่โอเค
แล้วรสชาติก็จะเปรี้ยวๆหวานๆ
อืม
แล้วก็มีเนี่ยทุกคนเยลลี่ที่ใส่ลงไปอ่ะมันจะหนึบๆแล้วก็เม็ดปอแป๊ะมันจะแบบ
อืม กระป๋อแปะ
เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหน่อยนิดนึง
อ่ะเปรี้ยวๆใช่ไหม
ใช่เลยทุกคนแล้วก็อ่ะกินอันนี้ก็ได้อ่ะ
อืม
ป๊อกกี้
กี่
อร่อยทุกคน
อืม
เฮ้ยกินแล้วสดชื่น
จะชื่นเหรอ โอเค
มาต่อเลย
ตายใช่ไหมของฟิล์มขอชิมกันอีกทีนะครับทุกคน คือด้วยความที่มันเป็นสีเหลืองมันก็จะ มีความเลมอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฟิล์มก็เลยใส่น้ำเลมอนไปเยอะๆเลยนะแล้วก็มันจะมีเก๊กฮวยมานิดนึงตอนแรกก็คิดว่าเก๊กฮวยไม่น่าเข้าแต่พอกินปุ๊บมันจะมีความแบบลื่นๆหอมๆของเก๊กฮวยอยู่นิดนึงเพราะผมใส่ไปนิดเดียวนะแต่ว่าความซ่านี่ก็อยู่ข้างล่างเลยเพราะว่าใส่ไอ้ที่เป็นของโคเรียไปอ่ะอันนั้นซ่าจริงอร่อยมากทุกคนแล้วก็ไอติมลองกินกัน พอจุ่มกับน้ำเชื่อป่ะรสชาติไอติมเหมือนเดิมเลยนะ
อ่ะ
โรม
เฮ้ยของฟิล์มน่ากินลองไหมลองแลกกันไหม
นี่
เฮ้ย ไม่บ๊ายบายไม่เอาดีกว่า
ไม่ใช่ป่ะ
ไม่เป็นไร ไม่
โอเคเอาเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ย รู้จักหน้าตาและชอบของใครมากกว่ากันแล้วก็จากที่เราบรรยายรสชาติมาให้กินเมื่อกี้ของใครน่ากินกว่ากันคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคน
โฟกัสน่ากินกว่าทุกคนแน่นอนทุกคนรักโฟกัส
ของฟิล์มน่ากินกว่า คนละฟิล์ม
โอเคยอม
เหมือนกัน ไปครับทุกคน
เอาละค่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เราเลยค่ะทุกคน
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย หัวของผม
อืมอืม อืมอืมอืม อืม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 
อย่าลืมพิมพ์ชื่อเมนูผมมาด้วยนะครับทุกคน
โอ้โห
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน